ที่ฉะเชิงเทราจะมีร้านดังอยู่ร้านหนึ่งที่คนแนะนำเยอะคือร้านป้าหนูร้านนี้ค่ะ ร้านอยู่ในตลาดบ้านใหม่ติดริมแม่น้ำแบบนี้เป็นร้านที่แบบเป็นบ้านไม้บรรยากาศดีมาก อาหารหลักของร้านนี้จะเป็นปลาแม่น้ำหรือกุ้งแม่น้ำเมนูเขาทำดีนะคะ มีภาพประกอบให้ดูด้วย ส่วนราคาก็จะอยู่หน้าถัดๆไปหลินก็สั่งแต่เมนูแนะนำของทางร้านค่ะ ต้มยำปลาสลิดทอดยำผักกูดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปลาทอด ทอดมันปลากาย อาหารเขาอร่อยจริงนะคะ เพื่อนๆคือรสชาติของเขาเนี่ยจะจัดจ้านแบบอาหารไทย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาทอดค่ะคล้ายๆกินราดหน้า แล้วก็ตักเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นเขาจะเอาไปทอดให้กรอบ แล้วก็กินกับปลาทอดแบบนี้ ราดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก จานนี้อร่อยที่ปลาสดค่ะ ด้านนอกจะกรอบด้านในเนื้อจะฉ่ำ แล้วก็น้ำปรุงของเขาอะรสชาติออกจีนนิดๆ ยำผักกูดก็อร่อยค่ะ ผักเขาสดกรอบดี มีกุ้ง มีหมูสับปรุงรสได้จัดจ้านดีค่ะ ที่มาเราห้ามพลาดที่ต้องสั่งนะคะ ก็คือทอดมันปลากายอันนี้ ถ้าไปเช้าคนยังไม่เยอะนะคะ อาหารจะออกค่อนข้างไว แล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ มื้อนี้ประมาณ หกร้อย นิดๆ